นะคะก็สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับ Elsa Love กับเกมทายใจในเว็บ Dek-D ใครอยากเล่นก็จะแปะลิงก์ให้นะคะ เกมทายใจ คุณทำเหมือนคนอายุเท่าไหร่ ก็ เกมทายใจอันนี้ก็ได้มาจากคุณ Bunny Channel ซึ่ง ก็คุย Skype กันอยู่นะคะ แง ฮัลโหล ส่งเสียงหน่อยสิจ้า เปิดไมค์ด้วย
จ้า
เสียงดังเกินไปเจ็บหู โอเค คนทำตัวเหมือนคนอายุเท่าไหร่ บางคนก็ทำตัวโตหรือกว่า แล้วแต่กว่าอายุจริงโดยอาจจะไม่รู้ตัว แล้วคุณเราเป็นแบบไหน มาเริ่มเล่น <laughs> เก็บเงินอย่างไรที่ใช่สไตล์คุณให้แม่เก็บหรือหยอดไว้ในกระปุก เอาเงินหรือใช้ไปฝากประจำธนาคาร ปัน เงินไปลงทุน ในกองทุนเพื่อเพิ่มพูนรายได้แบ่งเงิน2ส่วน ส่วนหนึ่ง เก็บไว้ใช้อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เก็บ นี่ ในอีก5ปี5เกือบพูดว่า50อีก5ปีข้างหน้าคุณคิดว่า ชีวิตของตัวเองเป็นแบบไหน เริ่มทำงานที่ตัวเองรัก เรียนต่อในสิ่งที่ตัวเองชอบ เป็นเจ้าของธุรกิจและมีความสุขที่สุดในโลก มีความมั่นคงในชีวิตใช้เวลากับคนรัก อ่ะ เพลงแนวไหน เฮ้การ์ตูนดิสนีย์สิคะ เขาชอบ <laughs> เรื่องใดที่ทำให้คุณกังวลได้มากที่สุด อนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนะ ทำไงดีเพื่อนไม่ยอมรับ เงินเงินทองทองทำไงให้พอกพูนไม่ได้กังวลอะไรชีวิตสบายสบาย คุณทำอะไรและมีความสุขที่สุด คิดวางแผนเรื่องเงินทอง ดูหนังอยู่บ้าน ออกไปถ่ายรูปเล่น ร้องเพลง เต้นดนตรี hyper เหรอ เราจะเป็นกุ๊กเราก็ต้องทำนี่สิ ต่ำกว่า18ปีอีกแล้วล่ะ มีความคิดเด็กๆ ฟรุ้งฟริ้งสดใสไม่ต้องมานั่งคิดหรือกังวลอะไรมาก เป็นวัยแห่งความเรียนรู้และอะไรใหม่ๆ ให้ตามใจจัดไปทุกกิจกรรมไม่ว่าจะ dance ดนตรีหรือกีฬาเฮฮาได้เสมอ โอเค นะคะ คลิปนี้2นาทีอีกแล้วเหรอ เหมือน Buddy Channel Day เลยอะนะคะ ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ใครอยากเล่นก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้นะ อยากได้เฟซ อยากได้ channel อยากได้อะไรก็ตามก็ได้คลิปหมดเลยนะคะ บ๊ายบาย